สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับก้อยในช่อง Junanta K นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเนื่องจากเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็วันขึ้นปีใหม่นะคะก้อยก็เลยถือโอกาสทำคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปส่งท้ายปีใหม่แล้วกันเนาะทุกคนเพราะว่าก้อยอะอยากจะซื้อของขวัญให้คนรอบตัวใช่ไหมคะ ซื้อของขวัญให้ตัวเองด้วย ก็ก็เลยอยากที่จะมาทำคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อบันทึกเป็นความทรงจำนะคะว่าแต่ละปีนะคะก็จะซื้อของขวัญอะไรบ้างนะคะ ก็หลายๆคนนะคะที่ไม่รู้จะซื้ออะไรให้คนรอบตัวคนรอบข้างนะคะ ก็เข้ามาดูคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แต่วันนี้นะคะก็จะไม่ขอบอกเลยกันเนาะว่าของขวัญชิ้นไหนเป็นของใครนะคะ ก็ขออนุญาตแบบเก็บไว้นิดนึงนะคะ ทุกคนก็มาดูกันนะคะ พัสดุมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นที่ไม่มีกล่องอีก สอง ชิ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแกะให้ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกที่จะแกะนะคะ ก็ต้องใช้มีดเนาะ ตอนนี้มันเป็นกล่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ นี่นะคะชิ้นแรกมาดูที่ชิ้นแรกนะคะ มาจากบริษัท เอ เอ็ม ดี Plus นะคะ เป็นก้อยซื้อมาจากร้าน Amado Thailand นะคะ หลายคนอาจจะรู้จักใช่ไหมว่า Amado ก็คือเขาทำคอลลาเจนนะคะ ก้อยก็แน่นอนซื้อคอลลาเจนนี้นะคะทุกคน คอลลาเจนหนึ่งกระปุก จริงๆก้อยซื้อเยอะนะ แต่ก้อยส่งไปให้แม่บ้างแล้ว เพราะว่าแม่ก้อยมีปัญหาปวดเข่านะคะ ก็เลยซื้อไปให้แม่ทานแล้วนะคะ เรียบร้อย ก็ มีเป็นกล่องแรกเนาะ กล่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกล่องเล็กๆกว่าเมื่อกี้นิดนึง ก็มาเปิดกัน ก็อยากให้ทุกคนเห็นอะแต่ว่ากล้องก้อยมันอยู่สูง กล่องนี้นะคะมาจาก How to Perfect Item ชื่อร้านเขาอะทุกคน จาก Shopee เหมือนกัน เป็น ก็จำได้ว่าน่าจะเป็นวิตามินอีกแล้ว
คือก้อยอะชอบซื้อวิตามินให้คนรอบข้างเพราะว่าก้อยอยากอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆแล้วก็ให้เขารักษาสุขภาพนะคะ ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะซื้ออะไรก็ก็ขาดวิตามินไม่ได้ทุกคน
ตัวนี้ห่อมาดีมาก เป็นหนังสือพิมพ์ นี่นะคะที่เราซื้อมาก็เป็นวิตามินซีนะคะ เป็นของวิสต้านะคะ Acerola Cherry หนึ่งพัน มิลลิกรัม อันนี้จะเป็นขนาดหนึ่งร้อยเม็ดนะคะทุกคน ที่ก้อยสั่งมา มาต่อกันที่ชิ้นที่สามนะคะ ก็คือจากตัวนี้นะคะ เป็นซองแบบนี้ แล้วก็มาในรูปแบบนี้นะคะ จาก Shopee นะคะ ก็สั่งจาก Shopee เป็นกระเป๋า กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าสะพายข้าง สะพายข้าง แล้วก็มีกระเป๋าอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ ตัวกระเป๋าเขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก้อยเอาให้ดูซูม
นี่ สวยมากเลย
ตัวนี้ก้อยแอบบอกได้ไหมว่าเป็นของก้อยเอง <laughs> เพราะว่า ก้อยต้องใช้กระเป๋าที่แบบใสไม่งั้นก็เป็นตาข่ายนะคะสำหรับการไปทำงานเนาะก็ก็เลยสั่งตัวนี้มา อันนี้เป็นของตัวเองนะคะทุกคน ชิ้นต่อไปนะคะเป็น จาก ชาแอนคิดนะคะ เป็นตัวนี้ อันนี้ก้อยฝากพี่สาวหิ้วมานะคะ พี่เขาหิ้วมาให้ เพราะว่า มีแฟนทำงานอยู่ที่ชาแอนคิดนะคะ ก็มาแกะกัน จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ หลายคนคงจะเดาถูกใช่ไหมว่าต้องเป็นกระเป๋าตังค์ <laughs> เพราะว่ามันใบเล็กนะคะทุกคน ก็เปิดมา ก็จะมีถุงผ้าแบบนี้ แล้วก็ เป็น กระเป๋าอยู่ด้านในนะคะ เขาห่อดีมากทุกคน ห่อแบบหนาแน่นมากเวอร์ เป็นกระเป๋าตังค์ที่มีโซ่คล้องนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะให้ดูมันน่ารักมาก อันนี้ก็ก็ซื้อตอนเขาจัดโปรนะคะ นี่โปรตอนสิ้นปีนี้เลย เปิดค่อนข้างยากอยู่ เขาจะมีสายแบบเนี้ย นี่สายโซ่นะคะ สามารถสะพายได้เนาะ สะพายแบบวันไหนที่เราอยากไปเดินเล่นชิลๆนะคะ ไม่อยากพกอะไรมาก แล้วก็สะพายกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าตังค์ไปเลย ก็ไปเที่ยวได้นะคะ น่ารักมาก ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะของวันนี้เนาะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นรองเท้านะคะทุกคน รองเท้าของ Onitsuka Tiger นะคะ เป็นรุ่นที่เขาบอกว่าเป็นหนังวัวทั้งหมดเลยนะคะ ปกติที่ก้อยซื้อเป็นของขวัญนะคะ ก้อยก็จะซื้อประมาณแบบเป็นหนังวัวผสมหนังกลับนะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็เป็นหนังวัวทั้งหมดเลย เขาบอกว่าพนักงานบอกว่ามันจะยืดระยะเวลาการใช้งานไปได้อีก ประมาณปีหนึ่งนะคะ ก็ก็เลยแบบเฮ้ยเอา เพราะว่าเขาใช้ได้นานนะคะ รองเท้าข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสีแบบเบสิกนะคะ ใส่ไปทำงานได้เนาะ คือเขาสวยนะทุกคนสายเขาจะเล็กๆเนาะ ตรงนี้จะเป็นหนังวัวหมดเลย พนักงานบอกว่าทนนะคะ ก็ก็เลยซื้อมาเลย ก็เป็นตัวสุดท้ายนะคะของวันนี้เนาะ สำหรับของขวัญใน วันคริสต์มาสหรือว่าวันปีใหม่นี้นะคะ ก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็ยังจะมีซื้อของขวัญเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันหน้านะคะ มาต่อที่ของขวัญชิ้นต่อไปนะคะ เป็นจิวเวลรี่จากแบรนด์พิมายานะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นเสื้อที่เรารีบไปซื้อมากๆก่อนกลับบ้านนะคะ ก็ได้ตัวนี้มา ต่อไปนะคะก็เป็นเสื้อกับกางเกงตัวน้อยๆนะคะ ทุกคน ตัวนี้เราส่งกลับบ้านไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ ก็เลยเอามาแค่รูปนะคะ สำหรับคลิปแกะของขวัญนี้นะคะ ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ